อุ้ยสวยเคด้วยห้าสิบเจ็ดบาทครับท่านผู้ชม แม่เพิ่งคูณน้อยอยู่ บอกเลยถ้าคูณแบบสิบขึ้นไปนี่บอกเลยบึ้มบัมซัมเบ้กันแน่นอนนะครับ แต่ก็เรื่อยๆนี่ครับไม่รีบนะฮะสล็อตมันใช้เวลา โอ้โหใช้เวลานิดนึงนะครับมันก็พอประมาณเลยแหละนะครับ มาเราต้องใจเย็นนะครับถ้าเราอยากได้กำไรนะครับต้องไปแบบ step ตาม step ของเรานะครับ มาดิบอกไปสอง spin นะครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง เอส เค นะครับทุกคนเอาวันนี้ผมก็ได้อยู่ที่หน้าเกมนะครับอาณาจักร Jurassic Kingdom นั่นเองนะครับอ่ะ วันนี้ทุกคนเอาทุนมาที่หนึ่งร้อยบาทนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะแต่ก่อนที่จะไปเล่นกันนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อด้วยนะครับฮัลโหล มาปรับเป็นเป็นที่เรียบร้อยทุกคนผมจะเล่นที่ bet สิบบาทแล้วกันแล้วจังหวะนี้เปิดเดียวนะครับจะเข้า free game เลยหรือเปล่าอุ้ย มาเฉยไอ้เชี่ย เร็วจัดนะครับมา อือหือเปิดแรกว่าวอ่ะทุกคนเปิดสอง เฮ้ยสิบมาอยู่ทุกคนบวกไปหนึ่ง spin ด้วยนะครับโอ้ได้แค่หนึ่งบาทเองนะครับ มันจะไปได้อะไรนะครับทุกคน เอาบวกอีกหนึ่ง spin อีกแล้วนะครับ มา อุ้ยสวยเคด้วยห้าสิบเจ็ดบาทครับท่านผู้ชม แม่เพิ่งคูณน้อยอยู่ บอกเลยถ้าคูณแบบสิบขึ้นไปนี่บอกเลยบึ้มบัมซัมเบ้กันแน่นอนนะครับ แต่ก็เรื่อยๆนี่ครับไม่รีบนะฮะสล็อตมันใช้เวลา โอ้โหใช้เวลานิดนึงนะครับมันก็พอประมาณเลยแหละนะครับ มาเราต้องใจเย็นนะครับถ้าเราอยากได้กำไรนะครับต้องไปแบบ step ตาม step ของเรานะครับ มาดิบวกไปสอง spin นะครับ วันนี้ขอบวกไปสักห้าพันไปทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับผมก็ โอ้ยได้สามร้อยห้าสิบกว่าบาทนะครับก็ถือว่าสวยเลยนะครับท่านผู้ชมก็รับท้ายไปนะครับ เท่าไหร่กันวะเนี่ยเพื่อน โอเค free game แรกของมันนะครับสิบสี่ free spin นะครับได้มาทั้งหมดห้าร้อยหกสิบบาทนะครับเพื่อนนะ มาเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ bet สามสิบเลยแล้วกันนะครับเพิ่ม bet ไปเลยนะครับแล้วจังหวะนี้ว่าไงนะครับ ถ้าเราอยากได้กำไรเร็วนะครับพอมีทุนแล้วนะครับยัด bet ไปเลยหนักๆนะครับทุกคนดูดิแล้วไหลไม่หยุดไหลไม่พักกันเลยนะครับ ปรับปุ๊บเข้าปั๊บดูดิสามร้อยบาทเพื่อนแล้วมานกมาแล้วดอกนี้หกร้อยบาทนะครับเย็ดเคยังไหลไม่หยุดเลย เฮ้ยไอเชี่ยครึ่งจอพันแปดสิบนกไปอีก สวย เฮ้ยสวย free game เข้าด้วยนี่ครับมาห้าตัว อุ้ยไหลไม่หยุดเลยจังหวะนี้ไอเชี่ย อุ้ย combo นรก อู้สุดจัดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมกดไปเลยแล้วกันนะครับโอ้ย สี่พันสอง นะครับเพื่อนนะ โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้น free game กันเลยแล้วกันนะครับสิบ free spin นะฮะจะได้เท่าไหร่นะครับใน bet สามสิบนะฮะ มา โอเคนกว่าไงเพื่อนนกต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้นกมาโอ้โหเชี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับ โอ้ย ของแท้มา ห้าพันกว่าบาทแล้วนะครับ มา เฮ้ยเอมาท่านผู้ชมไอเชี่ยพันสี่ มาอีกดีสามร้อยสามสิบหกเคด้วยไปบึ้มโอ้โหพันหนึ่งร้อยโอ้โห ไหลดีจัดนะครับเพื่อนนะ โอ้ยเหลืออีกห้า spin นี่ครับเดี๋ยวผมกดเลยแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ หากใครนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเข้ามาลองเล่นเกมนะครับ Jurassic Kingdom นะครับของค่าย พี จี นะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปที่ผมทิ้งไว้ได้เลยแล้วกันนะครับ มา สามร้อยสามสิบสามบาทนะครับเพื่อนนะคุ้มจัดเลยนะวันนี้ทุนเพียงหนึ่งร้อยนะครับ มา บวกหนึ่ง spin ครับผม เดี๋ยวถ้าจบฟรีเกมนี้ผมขอตัว เลิกเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า อุ้ยผมไม่เล่นต่อแน่นอนนะครับได้กำไรแล้วเรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงทำกำไรนะครับเพื่อนนะ เก็บกำไรไว้นะครับไว้มาเล่นให้เพื่อนดูนะครับหลายๆคลิปนะครับโอเคคลิปนี้นะครับก็ถือว่า สุดยอดไปเลยนะครับ โอ้ยปั้นได้ขนาดนี้ก็ถือว่า เฟี้ยวนะครับเออโอเคคลิปนี้ผม ก็ขอตัวลาไปเลยแล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับก็ สวัสดีครับ